สวัสดีค่ะ มีมี่ นิชารัตน์อัศวมงคลพงศ์นักศึกษาชั้นปีที่ 1 คณะบริหารธุรกิจ Save Life Save Earth Save Energy นะคะ
สวัสดีครับ ไมโลพงศกรโพธิวราพันธ์ นักศึกษาชั้นปีที่ 1 คณะบริหารธุรกิจ รักโลก รักชีวิต มาร่วมกันอนุรักษ์พลังงานนะครับ ครับ
สวัสดีค่ะ กิติพร วังกะ ชื่อเล่น มีน มาจากคณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ โลกเราน่าอยู่ถ้าเราทุกคนรู้รักพลังงาน ก่อนออกจากห้องอย่าลืมปิดไฟปิดพัดลมนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมพิชยะวยวุฒิชื่อเล่นเอ๊ะ คณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ผมอยากให้ทุกคนช่วยกัน ยืดอก พกถุงผ้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยค่ะ นางสาวรสินธาเทียพัทรพร ศึกษาอยู่คณะเกษตรศาสตร์ค่ะ ประหยัดน้ำ ประหยัดไฟ ประหยัดใช้ ประโยชน์นาน
สวัสดีครับ ผมตีภูฐานชัยสมนึก มาจากคณะเกษตรศาสตร์ คุณพร้อมหรือยังครับ เรามาช่วยกันอนุรักษ์พลังงานกันดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะ แฟร์ ชนิกา สุนากาศ จากคณะเศรษฐศาสตร์ชั้นปีที่ 1 สร้างจิตสำนึกฝึกเป็นนิสัยร่วมมือร่วมใจ ลดใช้พลังงาน ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชาย ปรเมศพิมพ์วงศ์จากคณะเศรษฐศาสตร์ ชั้นปีที่ 1 ครับ พลังงานมีน้อยนิด โปรดคิดสักนิดก่อนจะใช้นะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ พัชรประภาบุญก้ำชมพู่มาจากแคมป์สาขาการจัดการสมัยใหม่ และเทคโนโลยีสารสนเทศ น้องเนยรักโลกชมพู่ก็รักโลกค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมพรพัฒน์ตันติตานนท์ชื่อเล่นชื่อการ มาจากแคมป์สาขาวิศวกรรมซอฟต์แวร์ครับ อยากให้เพื่อนๆช่วยกันปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าหลังใช้เสร็จ แล้วก็อย่าลืมปิดไฟก่อนนอนนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุรัมภาเจริญศิลป์ ชื่อเล่นชื่อส้มโอค่ะ เป็นนักศึกษาปี1คณะวิทยาศาสตร์มาจากสาขาชีววิทยาค่ะ ทางเดียวกันไปด้วยกัน รักโลกประหยัดพลังงาน ประหยัดน้ำมันเพื่ออนาคตของเราค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อนายอนุสรณ์คำต้นนะครับ ชื่อเล่นชื่อกอล์ฟครับ นักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์ชั้นปีที่1ครับ สาขาจุลชีววิทยา ปลูกต้นไม้เพื่อโลกของเรา ประหยัดพลังงานเพื่ออนาคตของทุกคนนะครับ
สวัสดีครับซันเดย์สลันทิตลา จากคณะมนุษยศาสตร์ สาขาวิชาภาษาจีน ใช้น้อยใช้ซ้ำนำกลับมาใช้ใหม่ สัญญานะครับ
สวัสดีค่ะ ปอเปียะอาริทิพย์สั่งลุงจากคณะมนุษยศาสตร์สาขาวิชาภาษาอังกฤษค่ะ วัยรุ่นพันธุ์ใหม่ลดใช้พลังงานนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพรพนิษฐ์มีเนตรค่ะ มาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวะไฟฟ้าค่ะ พลังงานมีคุณค่าต้องรักษาไว้ให้นาน พลังงานมีจำกัดต้องประหยัดทุกเวลานะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อสาธนูอัตตาไพบูลย์ชื่อเล่นชื่อจิมมี่ อยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาเครื่องกล ทำก่อนคิด จิตแจ่มใส ร่วมกันห่วงใย ใส่ใจรักพลังงาน ใช้น้อยใช้ซ้ำนำกลับมาใช้ไหม ใช้น้อยใช้ซ้ำนำกลับมาใช้ไหม หน้าที่นี้เป็นที่รวมใจ อู่ว้าอู่อบอุ่นไอแห่งรัก อู่ว้าอู่รวมใจพักรักษาดวงใจ อู่ว้าอู่รวมใจเป็นหนึ่งเดียว อย่าลืมรักโลกนะครับ
สวัสดีค่ะ ธัญชยานีจำปา ชื่อเล่นชื่อแคน จากคณะการสื่อสารมวลชนค่ะ พลังงานมีคุณค่า รู้รักษาให้ยั่งยืน
ค่ะ
I love energy.